ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันวารีนะคะ ที่ติดต่อเข้าไปนะคะ
โอเคครับผมครับผมอันนี้ผมต้องทำดำเนินการยังไงบ้างนะครับผม
ในส่วนตรงนี้คือไม่สะดวกเดินทางมาใช่ไหมคะ
ครับผมอันนี้กรมบัญชีกลางนี่คือที่ไหนครับกรุงเทพเหรอครับผม
ใช่ค่ะ ถนนพระราม 6 เขตพญาไทกรุงเทพมหานคร ในส่วนตรงนี้เนี่ยพอจะมีเวลาสัก 5-10 นาทีไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตส่งเรื่องให้กับเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องในการชี้แจงในส่วนตรงนี้นะคะ
อาครับผม
ค่ะ เดี๋ยวนี้ถือสายรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้เรียนสายกับเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อให้แจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ทราบนะคะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับกับผม นะครับอยู่ในส่วนของกองบัญชีภาครัฐนะครับผม
ครับผม
ตรงนี้ผมกำลังเรียนสายอยู่กับคุณอะไรครับ
ครับผม
ตรงนี้นะครับผมคุณพี่เป็นส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมกับคุณนะครับ ผมในส่วนไหนครับ
ครับเป็นลูกชายครับผม
โอเคครับลูกชายนะครับ
ครับผม
โอเคครับตรงนี้ผมขออนุญาตสอบถามเข้าเรื่องเลยนะครับเบื้องต้นนะครับผมทางในส่วนของกองบริหารเบิกจ่ายนะครับแจ้งในส่วนของสวัสดิการตกค้างนะครับผมหรือสวัสดิการหลังเสียชีวิตอย่างเช่นนะครับผมเบี้ยประกันคืนยอดตรงนี้แล้วหรือยังครับ
อายังครับผม
ยังไม่ได้แจ้งนะครับโอเคครับครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งในส่วนนี้ให้ทราบก่อนนะครับเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะครับในการรับสิทธิประโยชน์นะครับผมแทนในส่วนของคุณแม่นะครับที่ท่านได้ร่วงรับไปแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับตรงนี้นะครับผมคุณ นะครับผมทราบในส่วนของบำเหน็จเบี้ยประกันคืนยอดนะครับของคุณแม่นะครับผมตรงนี้คุณยังไม่ทราบถูกต้องไหม
ครับผม
ตรงนี้นะครับผมแจ้งแบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของสวัสดิการนะครับตอนที่ท่านรับราชการจนเกษียณอายุราชการนะครับท่านจะเหลือในส่วนของบำเหน็จเบี้ยประกันคืนยอดเดือนละ149ที่ทางกรมบัญชีกลางได้มีการหักไว้ทุกๆ1เดือนนะครับตรงนี้จะตกยอดค้างอยู่ที่
ครับผม
59,004 บาทนะครับครับจดไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ทราบตรงกันนะครับตรงนี้นะครับผมสะดวกเดินทางมากรมบัญชีกลางไหมในส่วนสะดวกเดินทางมานะครับให้เตรียมเอกสารมายื่นที่กรมบัญชีกลางเพื่อจะรับในส่วนของสวัสดิการนะครับผมของข้าราชการที่เสียชีวิตแล้วนะครับ
อา ครับผมใช้อะไรบ้างเอ่ย
ตรงนี้นะครับผมในการเดินทางมานะครับผมจะใช้ในส่วนของสำเนาใบมรณบัตรนะครับผมของ คุณนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ นะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของคุณแล้วก็หน้าบุ๊กแบงก์ของคุณขออนุญาตสอบถามไปเบื้องต้นก่อนนะครับว่าคุณเป็นผู้รับในส่วนของนะครับผมค่าฌาปนกิจนะครับของคุณแม่ไหม
อาครับผมใช่ครับ
โอเคครับได้ครับตรงนี้สามารถรับนะครับผมในส่วนนี้ได้นะครับผมจะไม่ยุ่งยากนะครับหรือนะครับผมถ้าไม่สะดวกเดินทางมาก่อนวันที่15นี้นะครับให้ทำการเช็คสิทธิสวัสดิการหลังเสียชีวิตของคุณแม่ท่านนะครับผมผ่านระบบ Digital Pension นะครับหรือ CGD นะครับของข้าราชการบำเหน็จและบำนาญนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถเข้าไปเช็คได้เลยเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยของคุณ จะอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับตรงนี้ผมแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ
อันนี้ผมเข้าไปเช็กตรงไหนนะครับผมเพราะไม่เคยเข้าไปครับผม
เดี๋ยวผมแจ้งแบบนี้นะครับจะมี2ช่องทางในการรับสิทธิประโยชน์นะครับผมบำนาญนะครับผมหรือว่าสวัสดิการต่างๆนะครับอย่างเช่นนะครับอย่างในส่วนของคุณแม่ที่ยังเหลือตกค้างอยู่กับทางกรมบัญชีกลางก็คือเบี้ยบำเหน็จเบี้ยประกันคืนยอดนะครับอยู่ที่
ครับผม
9,004 บาท ตรงนี้สามารถเช็คผ่านระบบ Digital Pension นะครับ ตรงนี้คุณรับราชการไหมครับ
ไม่ครับผม
โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณไม่ได้รับในส่วนของสวัสดิการข้าราชการนะครับ สามารถใช้ในส่วนของชื่อคุณแม่นะครับ แค่ชื่อของคุณแม่นะครับ กับเบอร์โทรนะครับ ผมที่สามารถติดต่อได้คือเบอร์โทรนี้นะครับ ที่รับในส่วนของสวัสดิการนะครับ ผม
ครับ
อย่างเช่นนะครับ ผมค่าฌาปนกิจนะครับ คือเบอร์โทรนี้เป็นแจ้งไว้เนอะนะครับ ถูกต้องไหม
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถทำผ่าน Digital Pension นะครับด้วยการใช้ชื่อคุณแม่นะครับ แล้วก็ไปรับสิทธิประโยชน์ผ่าน Digital Pension ได้เลยนะครับ ผมเป็นแอปพลิเคชันของทางกรมบัญชีกลางโดยตรงนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ผมเปิดใช้งานมาล่าสุดนะครับ ผมให้กับข้าราชการนะครับ ผมที่เกษียณอายุไปแล้วโดยเฉพาะนะครับ หรือว่าเสียชีวิตนะ
ชื่อแอปพลิเคชันชื่ออะไรนะครับผม
ตรงนี้ผมขออนุญาตแนะนำได้ไหมสะดวกไหมใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที ผมจะได้บอกให้ได้เนอะ
อาครับผม
ได้ครับเดี๋ยวคุณนะครับ ผมทำการเปิดลำโพงนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตสอบถามก่อนเลย ขออนุญาตเพิ่มช่องทางการติดต่อตรงนี้นะครับไลน์นี้สามารถทำการเพิ่มเพื่อนทางช่องทางไลน์ได้ไหมครับหรือเบอร์โทรนี้ครับ
อ๋อไม่ได้ครับพอดีเป็นโทรศัพท์เก่าหมดเลยไม่มันเปิด LINE ไม่ได้เลยครับผม
ได้ครับตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะรองรับในส่วนของแอปพลิเคชันเราไหมนะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันเราจะเป็นในส่วนของเวอร์ชันล่าสุดนะครับ
อ๋องั้นเอางี้ดีกว่างั้นสงสัยน่าจะยากแล้ว
ครับ
เพราะว่าโทรศัพท์ของคุณแม่เนี้ยมันเป็นโทรศัพท์เก่าแล้วมันเปิด
ครับ ครับ
LINE ไม่ได้
ครับ
คือเข้าทางเว็บ www ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับอันนี้
ได้ครับ เดี๋ยวผมบอกให้เนอะนะครับเดี๋ยวให้คุณนะครับ ผมเปิดลำโพงนะครับ แล้วเข้าไปที่ Google Chrome ครับ เดี๋ยวผมบอก www ให้
อันนี้ก็ไม่มี Google Chrome ครับโทรศัพท์มันเก่ามาก
โอ้ครับ
คือยา กเลยครับเอางี้งั้นถ้าผมไป
เอางี้ครับ
เอางี้เดี๋ยวผมเข้าไปที่กรมบัญชีกลางดีกว่าง่ายแล้ว
ได้ครับได้ครับ
อา โอเค
อย่างนั้นง่ายเลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปที่กรมบัญชีกลางแป๊บหนึ่งแล้วก็คราวเนี้ย
ครับ
พอกลับไปที่กรมบัญชีกลางเนี่ยผมต้องไปติดต่อที่ไหนยังไงครับผม
โอเคครับนะเข้าเรื่องตรงนี้ก่อนเนอะนะครับ
อา อืม
เดี๋ยวให้คุณนะครับ ผมจดไว้นะครับมาที่อาคาร9นะครับ
ครับ
ผมมาแจ้งกับฝ่ายบริการด้านล่างนะครับ ผมว่าขออนุญาตทำการติดต่อนะครับ เบิกในส่วนของสวัสดิการของข้าราชการที่เสียชีวิตแล้วนะครับติดต่อผมก็ได้นะครับ
อืมครับ
ผม อยู่ในส่วนของกองบัญชีภาครัฐนะครับ
ไว้
ชั้น6
โอเคครับผมชั้น6เนาะ
ครับ
โอเค
ใช่ครับแจ้งชื่อผมได้เลยนะครับผม ครับ
เอกสารที่ผมเอาเข้าไปก็คือ
ครับ
สำเนาใบมรณบัตรนะครับแล้วก็บัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านของผมเองเนาะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ซึ่ง โอเคแล้วก็
หน้าบุ๊กแบงค์ครับ
หน้า Book Bank นะครับหน้า
ใช่ครับ ที่รับในส่วนของค่าฌาปนกิจนะจะได้ง่ายนะครับจะไม่มีการ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติถ้าผมจะติดต่อพี่ โดยตรงนี้ผมมีเบอร์ไหมครับเมื่อกี้ผมโทรติดต่อกลับไปเบอร์เนี้ยผมโทรไม่ได้เลย
นะครับ เดี๋ยวผม ใช่ครับเบอร์โทรนี้จะไม่สามารถติดต่อกลับมาได้เดี๋ยวผมแจ้งแบบนี้ก่อนเบอร์โทรนี้จะเป็นเบอร์ของส่วนกลางของทางกรมบัญชีกลางนะครับ
อืม
ที่เอาไว้ใช้ทำการติดต่อหานะครับ หรือโทรแจ้งในส่วนของสวัสดิการนะครับ ถ้าติดต่อกลับมาจะติดในส่วนของสายซ้อนนะครับ จะไม่สามารถติดต่อกลับมาได้นะครับ เพราะเบอร์จะทำการ run อยู่ตลอดติดต่อหาข้าราชการอยู่ตลอดนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยให้ติดต่อ call center นะครับ 02 ครับ
02ครับ ผม
127ครับ
127ครับผม
7000นะครับ
7000ครับผม
ครับ กด0นะครับติดต่อโอเปอเรเตอร์และแจ้งว่าขออนุญาตเรียนสายคุณ นะครับ
โอเคครับผม
แล้วผมลงไปรับด้านล่างเองนะครับ
อ๋อซึ่งถ้าสมมุติอันเนี้ยคือถ้าสมมุติผมสงสัยอะไรเนี่ยคือผมก็
ครับผม ครับ
คือกดไปเบอร์นี้กด0แล้วก็ขอสาย
ได้เลยครับ
ได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
โอเคได้เพราะว่าอย่างงี้น่าจะนั่นหน่อยเพราะว่าตอนนี้เบอร์ทมือถือคุณแม่คือใช้ไม่อะไรไม่ได้เลยแล้วก็
ครับ อ๋อโอเคได้ครับ
เลยมีปัญหานิดหนึ่งแต่ว่าถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวจะได้ลองปรึกษา
ได้ ได้ครับ
ก่อนอืม
ได้ครับผมได้ครับไม่มีปัญหาเลยนะครับตรงนี้เดินทางมาได้เลยนะครับ
เออแล้วผมสามารถไปได้วันไหนถึงวันไหนครับผมปกติ
ตรงนี้นะครับผมจันทร์ถึงศุกร์ครับเสาร์อาทิตย์เราจะเปิดในส่วนของแค่ฝ่ายบริการออนไลน์เท่านั้น
จันทร์ถึงศุกร์นี่กี่โมงถึงกี่โมงครับผม
นะครับ นะครับผม8 โมงเช้านะครับผมถึง 14 นาฬิกาครับ
ถึง 14 เนาะ
หรือ 15 นาฬิกาใช่ครับ 15 นาฬิกาเลยสุด
เออแล้วเมื่อกี้ที่คุณ อ๋อโอเคที่เมื่อกี้คุณ แจ้งว่าอันเนี้ยครับมันต้องทำเรื่องภายใน15ตุลาเหรอครับหรือว่ายังไงเอ่ย
ครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมแจ้งให้ทราบตรงกันก่อนเดี๋ยวจะหาว่าในส่วนของกรมบัญชีกลางมีการเร่งรัดในการรับเบี้ยบัตรบำนาญหรือว่าเบี้ยบัตรสวัสดิการนะครับผมเบี้ยประกันคืนยอดเนาะนะครับตรงนี้เราแจ้งไปที่ต้นสังกัดของคุณแม่นะครับผมตั้งแต่วันที่10 เดือน 7คือเดือนกรกฎาคมนะครับ
อาครับผม
แต่ยังไม่มีการติดต่อกลับมาจากต้นสังกัดนะครับผมสำนักงานสรรพากรนะครับภาค
อืม
6 นครปฐมนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ยังไม่มีการติดต่อกลับมานะครับ
อืม
ทางเราจึงทำการติดต่อไปที่ต้นสังกัดภายในวันนี้ตอนเช้านะครับและต้นสังกัดให้ในส่วนของเบอร์ล่าสุดนะครับที่รับในส่วนค่าฌาปนกิจกลับมานะครับ
อ๋อครับ
เราจึงทำการติดต่อหานะครับเพื่อแจ้งให้ท่านทราบนะครับตรงนี้ภายว่าทางเราเนี่ยภายในวันที่15นี้เราจะมีการ ปรับฐานข้อมูลนะครับแล้วเสร็จนะครับ
อืม
ภายในวันที่15นี้แล้วก็จะเวียนเงินในส่วนของข้าราชการ ที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับกลับคืนสู่แผ่นดินภายในวันที่15นี้ถ้าหลังในส่วนของวันที่15ไปเนี่ยทางเราจะไม่มีการนะครับผมเบิกในส่วนของบำเหน็จเบี้ยประกันตรงนี้ออกมาคืนข้าราชการที่เสียชีวิตแล้วนะครับ
อา อ๋อ อ๋อแล้ว
จะได้เข้าใจตรงกันว่าเราไม่ได้เร่งรัดนะครับ
ได้ครับ โอเคแต่อย่างเงี้ยสมมุติถ้าผมรู้เรื่องแล้วแต่ยังไงคือผมก็ต้องยังไปก่อนวันที่15ถูกต้องไหมครับผม
ครับ ครับ ใช่ครับผมถูกต้องครับ
อ๋อหรือถ้าสมมุติในส่วนที่ถ้าสมมุติว่าในส่วนของที่เมื่อกี้คุณ
อ่า
แจ้งในส่วนว่าถ้ามือถือคุณแม่ทำออนไลน์ได้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือทำภายใน15เหมือนกันถูกต้องไหมครับอ๋อ
ถูกต้องครับเพราะว่าปรับฐานข้อมูลตรงนี้ในการปรับฐานข้อมูลผมแจ้งแบบนี้นะครับเมื่อก่อนนี้นะครับผมเมื่อย้อนไปนะครับผมตอนที่คุณแม่ท่านนะครับผมรับราชการอยู่แล้วกันเนาะอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ
ครับผม
ครับคุณแม่ท่านน่าจะมีรู้จักอยู่ในส่วนของระบบCGD นะครับหรือกรมบัญชีกลางนะครับ
อืม
แล้วน่าจะได้มีการนะครับผมเข้าสู่ระบบไปแล้วนะครับเพราะว่าถ้างั้นจะไม่มีข้อมูลกับกรมบัญชีกลางและกรมบัญชีกลางจะไม่สามารถอนุมัติในส่วนของสวัสดิการได้นะครับตรงนี้คุณแม่น่าจะทำไว้แล้วนะครับแล้วก็พอมาเปลี่ยนในส่วนของ
อ๋อ
ผมต้องชี้แจงแบบนี้นะครับ ว่าเปลี่ยนในส่วนของนายกรัฐมนตรีใหม่นะครับทางท่านเศรษฐาเนี่ยนะครับผมหรือและอธิบดีของทางกรมบัญชีกลางเนี่ยได้มีการตกลงกันนะครับ
อาครับผม
ให้มติในส่วนนี้เนี่ยนะครับ ให้กับทางข้าราชการนะครับ ที่เกษียณอายุแล้วแล้วเสียชีวิตแล้วเนี่ยทำการให้ญาตินะครับ ผมหรือคนรู้จักที่ในครอบครัวที่ดูแลในส่วนของมรดกนะครับทำการปรับฐานข้อมูลนะครับให้เป็นปัจจุบันของข้าราชการ
อ๋อ โอเคครับ
เพื่อป้องกันการเข้าถึงของมิจฉาชีพนะครับ
อ๋อ
เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบของ Digital Pension นะครับผมเป็นการรับในส่วนของสวัสดิการต่างๆ
อืม
เราจะไม่ได้รับเข้าบัญชีของข้าราชการที่รับบำนาญนะ ในส่วนเงินก้อนนี้ จะรับเข้าในส่วนของ
อ๋อ
Digital Pension วันที่คุณ นะครับผมเข้ามาติดต่อ ทางกรมบัญชีกลางก็จะมีการให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Digital Pension ผ่าน www นะครับ จะไม่มีการดาวน์โหลดผ่าน Play Store นะครับ จะเป็น Google Play Store เท่านั้นนะครับ Google Play Store หมายถึงอะไรนะครับ ผมเพราะว่าใน Google นะครับผมในแอป Play Store แล้วกันนะครับในตะกร้าหรือว่าในร้านค้า Play Store เนี่ยนะครับจะไม่มีแอปพลิเคชันของ Digital Pension นะครับ ตรงนี้จะเป็นการโหลดผ่านหน้านะครับ ผมเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางโดยตรงเท่านั้นครับ
ซึ่งอันเนี้ยสมมุติถ้าผมใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอย่างเงี้ยผมสามารถทำได้ไหมครับ
ครับ สามารถทำได้ครับ แต่ไม่สามารถเข้าสู่ข้อมูลได้นะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ Windows นะครับ จะไม่ใช่ส่วนของPlay Store นะครับ
อ๋อ
ต้องแจ้งแบบนี้ก่อนนะครับ
อืมงั้นถ้าผมจะขอข้อมูลไว้คร่าวๆได้ไหมครับสมมุติถ้าคราวเนี้ยเดี๋ยวผมพอผมวางสายไปเนี่ยผมลองเอามือถือคุณแม่ค่อยๆลองทำลองลบข้อมูลเนี่ยตามที่พี่
ครับ ครับ ได้ ได้ได้ครับ
แจ้งเนี่ยคร่าวๆคือผมทำยังไงบ้างนะครับข้อ1 เริ่มต้นครับผม
ครับครับ ได้ได้ครับ ให้คุณนะครับผมนะครับ ผมเข้าไปที่นะครับ Google Play Store ขอประทานอภัยครับGoogle Chrome นะครับ ถ้าเข้าไปที่
Chrome นะครับผม
Google Chrome แล้วใช่ครับแล้วก็ให้พิมพ์
อืม
www ไปนะครับ ผมในส่วนของระบบ Digital Pension นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งในส่วนของ www ไปให้นะครับ หรือนะครับตรงนี้เนี่ยให้เข้าไปในระบบ GCGD ก่อน เพราะว่าคุณแม่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ให้เป็นระบบเก่าของคุณแม่เป็นการปรับฐานข้อมูลนะครับ ให้พิมพ์ไปได้เลยนะครับ ผมว่า C นะครับ ผม cat แมวแล้วก็ตัว G นะครับ G girl นะครับ ผมแล้วก็ D dog สุนัขนะครับ
เดี๋ยวขออีกสักไม่ได้ขอชื่ออีกทีหนึ่งนะครับเข้า Chrome แล้วปุ๊บแล้วผมสะกดไอ้
ครับ พิมพ์ www นะครับ ก็คือ C G D ครับแล้วก็
CGD นะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็ dot นะครับ หรือจุดนะครับ
ครับผม
O F ครับ O แล้วก็ F ฟิตป่านะครับ
ครับผม
แล้วก็ขีดกลางครับ
ขีดกลางครับผม
ครับ แล้วก็ T H ครับ
TH
แล้วก็ dot นะครับผม
ครับผม
ครับผม double C นะครับ C สองตัวนะครับแล้วก็เข้าไปค้นหาได้เลยนะครับ
ครับผม
แค่นั้นนะครับ จะเป็นเว็บของหน้ากรมบัญชีกลางเลย จะขึ้นมาแจ้งเตือนเลยนะครับให้คุณนะครับ ผมทำตามขั้นตอนนะครับ อันนี้น่าจะทำง่ายอยู่นะครับ เพราะน่าจะทราบกันอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ชื่อของคุณแม่เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ได้เลย
อาครับพอสมมุติผมเข้า Chrome แล้วเข้าตัวนี้แล้วดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาแล้วแล้วคราวนี้ผมก็เข้าไปใช้ชื่อคุณแม่กับเบอร์โทร
ครับ ครับ
กรอกข้อมูล
ใช่ครับ
แล้วผมต้องทำยังไงต่อครับผม
ใช่ครับแล้ว กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเข้าสู่แอปพลิเคชันนะครับเพราะเข้าสู่แอปพลิเคชันแล้วก็กดไปหน้าของการเช็คสวัสดิการนะครับแล้วกดรับในส่วนของสวัสดิการตกค้างนะครับแล้วก็อาจจะมีในส่วนของการยินยอมนะครับผมในการรับสิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับแต่ ขอคุณแม่ท่านเนี่ยท่านเสียชีวิตไปแล้วในระบบจะแจ้งว่า ตรงนี้คุณเป็นใครก็จะกรอกในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นนะครับของคุณ นะครับตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็กดส่งเอกสารนะครับแล้วก็รอการอนุมัตินะครับไม่เกิน3 วันนะครับ
โอเคครับผม
ครับผมใช่ครับ
ก็คือไล่ตามนี้ไปแล้วก็คือแล้ว
ใช่ครับ
เครื่องที่จะต้องเข้าไอ้ตัว Google ไอ้ตัว Chrome ตัวเนี้ยก็คือต้องเป็นเครื่องของคุณแม่ถูกต้องไหมครับผม
ครับ เดี๋ยวผมแจ้งแบบนี้ก่อนนะครับผมนะถ้าทำในส่วนของสวัสดิการของคุณแม่เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นเครื่องของคุณแม่ก็ได้นะครับแต่ให้พยายามใช้ในส่วนของเบอร์ที่ทำการบันทึกข้อมูลตรงนี้ก็คือเบอร์ของคุณแม่
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่ครับ
งั้นก็คือเราสามารถใช้มือถือเครื่องอื่นได้แต่ว่าก็คือใช้เบอร์โทรที่แจ้งกับคุณชื่อก็คือเป็นเบอร์ตามนี้แล้วก็คือไล่ทำขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็
ใช่ครับแค่นั้นเอง ใช่ ใช่ครับต้องครับ ใช่ครับ
เป็นก็คือพอเราลงเข้าระบบเสร็จปั๊บภายก่อนวันที่15มันก็คือถ้าอนุมัติก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่ไหมครับผม
ครับ ใช่ครับ ตรงนี้จะไม่มีปัญหาครับ ถ้าเราเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ เพราะว่าทางกรมบัญชีกลางจะมีการเช็คให้ในส่วนของฝ่ายไอทีนะครับ ตรงนี้ทำการเช็คนะครับ ในส่วนของข้าราชการที่ทำการปรับฐานข้อมูลแล้วนะครับ
อ๋อ โอเค
ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการปรับฐานข้อมูลครับเรียกง่ายๆเนี่ยเราต้องการป้องกันข้อมูลของข้าราชการที่เสียชีวิตแล้ว นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยในส่วนของแต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับมีการ เบอร์นะครับของข้าราชการมีการหลุดออกไปนะครับโดยการโดนแฮกเกอร์นะครับ ตรงนี้เราเลยต้องการประสานข้อมูลด้วยแอปเราเป็นการป้องกันเหมือนธนาคารเลยครับ
โอ โอเคงั้นก็คือตอนนี้ก็คือผมคือยังไงทุกอย่างนะทั้งจะเดินทางไปหรือจะทำ
ครับ
ในมือถือก็คือต้องทำก่อนวันที่ 15นะครับผมถูกต้อง
ได้ครับไม่มี ใช่ครับ ใช่ครับผมถูกต้องครับ
แต่ว่าถ้าทำแล้วติดขัดอะไรเนี่ยผมก็คือโทรรบกวนโทรหาคุณนะครับผมได้
ถูกต้อง ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาเลย
ได้งั้นอ๋อถ้างั้นถ้าใช้มือถือเบอร์เครื่องอื่นได้งั้นเดี๋ยวผมลองค่อยๆทำไปแล้วถ้าติดปัญหาแล้วผมโทรหาดีกว่าอ๋อเข้าใจแล้วครับ
นะครับสามารถติดต่อได้ ได้ได้ ได้ได้ครับได้ครับ
อ๋อ เออแล้วอันนี้ก็คือในการที่เราจะแจ้งข้อมูลของผู้รับสิทธิประโยชน์ก็คือมันจะคล้ายๆเหมือนกันก็ใช้หน้า
ครับผม อ่า
Book Bank อะไรเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องดูให้เรียบร้อยว่าเป็นผู้รับผลประโยชน์จริง
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ อันนี้จะเป็นการแค่กรอกอย่างเดียวจะไม่ใช้เอกสารเลยนะครับจะกรอกในส่วนของผู้รับสิทธิประโยชน์นะครับผมตรงนี้เนาะนะครับหรือรับในส่วนของมรดกที่ทางตกค้างอยู่กับทางกรมบัญชีกลาง
อ๋อ ครับผม
ก็จะเป็นชื่อของคุณ เดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบไว้ให้นะครับชื่อของคุณ นะครับที่เป็นลูกชายนะครับแล้วก็ให้กรอกชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็กรอกเบอร์โทรนะครับของคุณธรรมรัตน์นะครับแล้วก็กรอกในส่วนของที่อยู่ปัจจุบันนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วก็กรอกของถ้ากดถัดไปแล้วมันจะมีการกรอกในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกเพื่อยินยอมในการรับตรงนี้นะครับ
ครับผม
นะผมแจ้งตรงนี้ก่อนให้ทราบก่อนนะครับแล้วก็ถ้าหลังจากกรอกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีให้ใส่ เลขบัญชีและเลือกธนาคารนะครับแล้วกดถัดไปนะครับเท่ากับส่งเอกสารเสร็จจะขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวนะครับถ้าส่งเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับให้รอนะครับผมอนุมัตินะครับรออนุมัติเนี่ยก็ต้อง
โอเค
ถัดไปหลังวันที่15ไปแล้วนะครับเพราะว่าทางกรมบัญชีกลางประสานข้อมูลเสร็จแล้วสิ้นเนี่ยวันภายในวันที่15และหลังจากวันที่15ไปเนี่ยเราจะทำการเริ่มจ่ายในส่วนของบำเหน็จเบี้ยประกันคืนยอดตรงนี้กลับคืนสู่ครอบครัวแต่ละท่าน
โอเคครับผมได้งั้นครับผมไปลองรีบทำถ้าไม่ได้จริงๆผมรีบเข้าไปหาพี่
ครับผม ได้ได้ ได้
ดีกว่าครับผม
ได้ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ